สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูมาทำตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับ พัดลมระบายความร้อนนะครับใช้ไฟตัวนี้นะครับ ใช้ไฟตัวนี้ครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ พัดลมตัวนี้นะครับ ใช้ไฟตัวนี้นะครับ ใช้ไฟ AC นะครับ แต่ว่าเปิดไม่ติดนะครับ เข็มครับดูเข็มครับ มาแตะตรงนี้ แตะตรงนี้แล้วเปิดไม่ติดเออไม่ขึ้นนะครับเข็มไม่ขึ้นแสดงว่าขัดในครับ ต้องขึ้นแบบนี้นะครับแตะแบบนี้เข็มขึ้นใช่ไหม แต่มาแตะสองสายตรงนี้เข็มไม่ขึ้น แสดงว่าขัดในนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่าว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เห็นสายไฟไหมครับสายเล็กๆนี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ไม่ขาดนะครับฝั่งนี้ครับ นี่ก็เห็นไหมครับ ตัวนี้ สายไฟอยู่เนี่ย ตัวนี้ขาดครับเนี่ยสายขาดครับสายหลุดนะครับ มองเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับเห็นนะ นี่ครับสายนี้ครับเนี่ย นี่ครับขาด สายหลุดสายขาดครับ แบบนี้ครับเนี่ยเจอเหตุ สาเหตุที่ไม่ติดครับนี่ครับเจอแล้วเดี๋ยวเชื่อมปัจจีนะครับ เส้นมันเล็กนะขูดเบาๆนะครับ เช็คสายดูขาดหรือเปล่านะครับมาติดมาติดหรือเปล่านะครับ เข็มขึ้นโอเคครับ วันนี้เข็มขึ้นโอเคนะครับ สายติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราประกอบแล้วก็ลองดูกัน ก่อนจะเสียบนะครับเรามาเช็คอีกทีนะครับ สายขาดหรือเปล่านะครับดูเข็มนะครับ ไม่ขาดนะครับ พอไม่ขาดเราลงกาวไหมครับ ถ้าเราไม่เช็คเราไปจับแล้วมันจะดูดเรานะครับ ไฟรั่วมาถึงนี่ครับไฟนี่มานี่ ดูดเรานะครับแล้วก็เช็คก่อนนะครับ ตรงนี้เข็มขึ้นนะครับ ตรงนี้เข็มขึ้นห้ามขึ้นนะครับ เข็มขึ้นช็อตเรานะครับตรงนี้นะครับ จับตรงนี้หนึ่งหนึ่งสายแบบนี้ แบบนี้ก็ได้ครับสองสายคู่ก็ได้ครับ เดี๋ยวมาเช็คตามนี้ ว่าไฟรั่วหรือเปล่านะครับแต่นี่ไม่รั่วนะครับใช้ได้แล้วเดี๋ยวมาเสียบ เดี๋ยวเรามาเสียบดูกันนะครับ แต่ถ้าเรากลัวไฟดูดเราใช่ไหมครับเราก็ใส่ถุงมือก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ แต่มันไม่ดูดแต่เราก็ป้องกันไว้ก่อนก็ดีนะครับ นี่ก็เสียบ ครับก็ตามคลิปนะครับพอลมตัวนี้ก็สายหลุดนะครับแล้วก็เชื่อมกระเทียมเรียบร้อยแล้วครับ ครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้านะครับ